สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการรักเมืองไทยนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรตินะครับจากท่านเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม การประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับมาคุยในเรื่องเกี่ยวกับวิทยาการประกันภัยระดับสูงสู่การพัฒนาประเทศนะครับ ท่านดร.สุทธิพลทวีชัยการครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เด่น
ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ก้อยครับ
พี่ก้อยฐา
ค่ะ
พี่ก้อยครับ
นิยาพง
สวัสดี
สวัสดีครับ
ศิริครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมพี่ไก่ครับในบทบาทของภคพนะครับขออนุญาตเรียกย่อๆว่าภคพดูแลกำกับเนี่ยแล้วส่งเสริมธุรกิจประกันภัยแล้วก็ยังมาดูเนี่ยในคุยในเรื่องเกี่ยววิทยาการ
คปภ
การประกันภัยระดับสูงอีก
ครับ
นะครับมันจะมีผลคืออะไรเนี่ยทำให้ต้องใช้คำว่ามีแรงบันดาลใจ นะครับมาทำในลักษณะในเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหาหลักสูตรครับ
ครับก็คือภารกิจของสำนักงานคปภเนี่ย
ครับ
นอกจากจะกำกับและก็ส่งเสริม
ครับ
ธุรกิจประกันภัยแล้วเนี่ย
ค่ะ
บทบาทที่สำคัญก็คือทำให้ส่งเสริมเรื่องของการเข้าถึงประกันภัย
ครับ
ส่งเสริมเรื่องของการให้ความรู้ด้านประกันภัย
ครับ
คราวนี้ประเด็นก็คือว่าสำนักงานคปภเองเนี่ยเป็นหน่วยงานกำกับดูแล
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคนที่จะไป ใช้ประโยชน์จากประกันภัยเนี่ยก็คือประชาชนนะครับ
อืม
ในการที่จะ ทำให้ผลิตภัณฑ์ประกันภัย เป็นไป ที่เป็นตามความต้องการของประชาชน ได้ มากขึ้นนะครับ
ครับ
หรือทำระบบประกันภัยต่างๆเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยได้รับการสะดวกสบายได้รับ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของประกันภัย
ครับ
ตรงนี้มี
อืม
อือฮึ
ความสำคัญอย่างมากจริงๆแล้วประกันภัยมีประโยชน์แต่
ค่ะ
ครับ
ข่าวคราวที่ผ่านมาเนี่ยเราเองเนี่ยมองภาพประกันภัยหลายคนมองภาพประกันภัยในแง่ลบ
อาจจะเป็นที่ในสมัยก่อนความรู้นะคะความรู้ในเกี่ยวกับเรื่องของการประกันเนี่ยพอเจอเซลล์ประกันมาแล้วโอ้โหปิดประตูบ้านละ
นะครับ ใช่
แต่วันนี้เปลี่ยนไป
ครับ
ใช่ไหมคะประกันภัยกลายเป็นหลักความมั่นคงของชีวิตหรือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกบ้านหรือทุกครัวเรือนต้องมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันชีวิตประกัน
ใช่ครับ
ครับ
สุขภาพหรือแม้กระทั่งประกันอัคคีภัยประกัน
อืม
อืม
รถยนต์
ครับก็จากที่ทราบเนี่ยก็คือประกันเนี่ยแบ่งเป็นแบบทั้ง
อันนี้สำคัญมาก ค่ะ
life กับ non-life กลายเป็นมันอยู่ใกล้ตัวเราไปหมด
มีทั้ง นะ ถูกต้องครับคราวนี้ประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
ในการทำงานเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราต้องการก็คือว่าเราจะทำยังไงให้มีการต่อยอดความรู้ประกันภัย
อืม
ครับผม
บุคลากรของสำนักงานคปภ.เองเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ
มีประมาณ ไม่ถึง600คน
โอ้
นะฮะ
อือฮึ
ถือว่าน้อยนะครับถ้าเกิด
แต่ว่าธุรกิจประกันภัยที่เรากำกับดูแลเนี่ย
ครับ
ประมาณ 900,000 ล้าน
อืมถ้าเกิด
อืม
900,000 ล้านบาท
เทียบอัตราส่วนนี่ถือว่าน้อย
น้อยมากแล้วก็เรามี คนกลางประกันภัยซึ่งมีทั้ง ตัวแทนประกันภัย
ครับ
นายหน้าประกันภัย มีถึง ประมาณ 500,000 คน
โอ้โห
นะครับซึ่งเราจะต้องกำกับดูแล
และเขาก็ต้องเข้าการอบรมทุกคนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วคราวนี้ประเด็นก็คือว่าตรงนี้เราจะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของประกันภัยได้ดียิ่ง
อืม
อืม
ขึ้นนะครับ
โอ้
ขณะเดียวกันจะทำอย่างไรให้ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยเราจะมีช่องทางอย่างไรที่จะทำให้เรารู้ feedback
ครับ
ว่าคน ที่อยู่นอกวงการ
อืม
นะครับ
อืม
หรือในวงการเนี่ย มีความรู้ความเข้าใจหรือมีมุมมองเกี่ยวกับประกันภัยอย่างไรมีความต้องการ
อ๋อ
อืมแล้วเรียนเสร็จแล้วจะเอาความรู้นี้ไปใช้ต่อยังไงไปพัฒนาไง
อย่างไร ถูกต้องครับ
อืม
คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราในลำพังหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยซึ่งจะต้องไปกำกับดูแลธุรกิจประกันภัย
ครับ
จะต้องทำผลิตภัณฑ์ประกันภัยให้เหมาะสมกับประชาชน
อืม
ถ้าเรา
อืม
มองในมิติของเราเอง
โอ้
โดยที่เราไม่มีความรู้ความเข้าใจ
ครับ
ในมิติอื่นๆเลยเนี่ย
อืม
การบริหารจัดการการกำกับดูแลธุรกิจประกันภัยเนี่ยการทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากระบบประกันภัยเนี่ยมันก็จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
มันไม่รอบด้านด้วย
ไม่รอบด้านด้วย
อ๋อก็เหมือนกับว่าเราก็เหมือนกับได้ feedback กับผู้ที่มีส่วนได้เสียโดยตรง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือผู้ใช้ประกัน เอามาเนี่ยเหมือนกับเอาของประกันเราเนี่ยแล้วก็ให้เหมือนกับเขาถามว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยผลออกมาเป็นแบบไหน
ถูกต้องครับ
อือฮึ
แทนที่จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับบริษัทประกันโบรกเกอร์หรือแม้แต่ผู้กำกับเองภกพเองเนี่ยแทนที่จะมองด้านเดียวก็มองให้มันรอบด้าน
ถูกต้องครับ
ค่ะก็เหมือนกรอบแนวคิดของหลักสูตรนี้กำลังจะ
อืม
น้อมนำหลักการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยนะคะ มาใช้ในเรื่องของความเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนา
ใช่ครับ
คล้ายๆกันถูกไหมหมายถึงว่าคนที่มาเรียนหลักสูตรเนี่ยอาจจะมีความรู้อยู่บ้างแต่เมื่อมาเรียนแล้วเนี่ย
ครับ
ทาง หลักสูตรวิทยาการประกันภัยระดับสูงก็จะใส่ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เพิ่มมากขึ้นในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆหรือว่าองค์ความรู้ที่อยู่ในระดับที่พัฒนามากขึ้น
ใช่ครับ ก็คือจะเรียนว่าเรามีคือสำนักงานคปภ.เนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
เรามีหลายหมวกหลายใบ
ครับ
นะหมวกอันหนึ่งที่เราจะต้องกำกับดูแลระบบประกันภัยและก็ดูแลคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนด้านประกันภัยอันนี้หมวกของเราใบ
อืมอือฮึ
ครับ
หมวกอีกใบหนึ่งเราต้องให้ความรู้กับประชาชน
ค่ะ
นะครับแล้วเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะให้มีการวิจัยมีการศึกษาเพื่อที่จะ
อืม
อืม
นำมาพัฒนา
ค่ะ
อืม
ทำให้เรากำกับดูแลระบบประกันภัยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
หมวกตรงนี้เรามีสถาบันวิทยาการประกันภัยระดับสูง
อือฮึ
นะครับสถาบันวิทยาการประกันภัยระดับสูงที่เรียกว่าสถาบันวปส
วปส
นะทำหลายอย่าง
ขออนุญาตเรียกวปสจะได้ครับ
วปสนะครับทำหลายอย่างก็คือทำเรื่องของการวิจัย
ครับ
ทำเรื่องของการอบรม
ครับ
อือฮึ
อันนี้ในการอบรมเนี่ยเราจริงๆแล้วมีหลายหลักสูตรที่สถาบันดำเนินการแต่หลักสูตรที่เป็นหลัก
อืม อืม ครับ ครับ
ก็คือหลักสูตรวปสหรือหลักสูตรวิทยาการประกันภัยระดับสูง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราเปิดมาแล้ว7รุ่น
7 รุ่น
ค่ะ
รุ่นปัจจุบันที่กำลังเปิดรับ
ครับ
นะครับ
เป็นรุ่นที่ 8
จะครบวันที่ 31
กำลังพิจารณาอยู่ในช่วงนี้
ค่ะ
พฤษภาคมเนี่ย
ครับ
ก็
นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นที่8 นะครับ
ครับ
หลักสูตรวปสเนี่ยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะ1ประการแรกคือเผยแพร่ความรู้เรื่องประกันภัย
อือฮึ
ครับ
นะครับประการที่2ก็คือว่าเราจะคัด
อืม
ผู้บริหารระดับสูง จาก
อืม
อืม
หลายวงการ
ค่ะ
วงการประกันภัย วงการภาคธุรกิจ
โอ้
ทั้งที่เกี่ยวข้องกับประกันภัยไม่เกี่ยวข้องกับประ
อืมอืม
ครับ
กันภัย
ค่ะ
หน่วยงานของรัฐนะครับสื่อมวลชน
อืม ครับ
นะครับรวมทั้ง นายแพทย์นะแพทย์หญิงนายแพทย์ต่างๆก็สนใจมาเรียน
อืม
อืม
อือฮึ
เพราะเขามีความรู้สึกว่า ประกันภัยมันเกี่ยวข้อง
อืมรวมทั้งทางด้าน
กับการทำงานของเขา
นักกฎหมาย
เขา
ถูกต้องครับอัยการศาล
อัยการศาลอะไรผู้พิพากษา ค่ะ
อืม
นะฮะตำรวจทหารตำรวจ
อืมอือฮึ
อืม
อันนี้มาครบถ้วน
ก็ภาคธุรกิจทั่วไปด้วย
ใช่ครับแต่ว่าที่นั่งเรามีจำกัด
เรียกว่าครบทุกภาคส่วนค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องคัดรุ่นหนึ่งประมาณ90กว่าคน
ครับ
นะฮะแล้วเราก็ สิ่งที่จะได้เนี่ย
ครับ
ก็คือประการแรกคือเรา ถ่ายทอดความรู้
ครับ
ค่ะ
คนที่เข้ามาอาจจะไม่มีความรู้เรื่องประกันภัยเลยแต่ถ้า
อืม
อือฮึ
เกิดเข้ามาหลักสูตรนี้ ครบเครื่องทุกเรื่องเกี่ยวกับประกันภัย
อืม
ทั้ง อดีตปัจจุบันสู่อนาคต
ความที่เป็นความหลากหลายของคนที่มาอยู่รวมกันทั้ง
อือฮึ
90 คนโดยประมาณในแต่ละรุ่นนะ
ครับ
ค่ะ
เนื้อหาที่ทางท่านวางไว้เนี่ยเพื่อให้ขับเคลื่อนไปด้วยกันแล้วเข้าใจเนี่ยถึงนโยบายของภกพเนี่ยไม่ทราบท่านวาง
ครับ ก็คือตอนแรกเลยเราต้องวางปูพื้นก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
ปูพื้นแบบ ท่านทราบเกี่ยวกับเรื่องของ ประกันภัย
เอา
ที่จำเป็นต้องทราบเนี่ยภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง
คือ ครับ
อืม
ตอนแรกเลยอันนี้ต้องปูพื้นก่อน
ฉบับย่อ
ครับ
แล้วก็แนะนำให้รู้ว่าสำนักงานคปภ.นั้นทำงานอย่างไร
ใช่ไหมคะ
อันนี้คือ
อืม
orientation ที่ท่านจะรู้ก่อนจากนั้นเราก็ปูพื้นเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
อือฮึ
อืม
แล้วก็เราก็โยงว่าประกันภัยเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจอย่างไร
เศรษฐกิจยังไงโอ้
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาปูพื้นว่าประกันภัยแต่ละตัวเนี่ย
ครับ
เป็นหมวดเลยประกันชีวิตหมวดประกันชีวิตเราก็จะดูว่าหมวดประกันชีวิตเนี่ยมันมีเนื้อหาอย่างไร
อืม ครับ
ค่ะ
มีอะไรเกี่ยวข้องกับธุรกิจอย่างไรเราจะบริหารจัดการอย่างไรนะมีเนื้อหาต่างๆประกันสุขภาพอะไรต่างๆจะคลุกอยู่ในหมวดประกันชีวิตแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปดูงาน
ครับ อืม ครับ
นะซึ่งปีนี้พิเศษก็คือเวลาเราดูงานเนี่ยทุกทีเนี่ยเราไปดูบริษัทอื่นๆต่างๆเนี่ยคราวนี้เราจะไปเจาะสมาคมประกันชีวิต
เอาออก
สมาคมประกันวินาศภัยไทย
อืม ค่ะ
เราจะไปเจาะเรื่องของบริษัทประกันชีวิตบริษัทประกันวินาศภัยใหญ่ๆที่เขาประสบความสำเร็จอันนี้คือในไทย
อืม ซึ่ง โอกาสหาเข้าไป
ยากมาก
โอกาสเข้าไปดูยากมาก
ที่เขาจะมาบริษัทประกันภัยใหญ่ๆที่เขาประสบความ
มีเวลาให้เรา ค่ะ
อืม
สำเร็จที่เขาจะเปิดบริษัทให้เราดู
ครับ
นะครับอันนี้เราก็จะแต่ละหมวดนะครับแล้วเราหลังจากนั้นเราก็จะมีหมวดเรื่องของ
อืม
การประกันเมื่อกี้ชีวิตแล้วประกันวินาศภัย
ครับ
ก็จะดูในส่วนที่เกี่ยวข้องประกันรถยนต์
อืม
อืม
เคสเป็นยังไงการเคลมเป็นยังไง
อืม
อืม
เอาผู้รู้ที่เขามีความเชี่ยวชาญเนี่ย เข้ามาถ่ายทอดให้ฟัง
ครับ
เคลมยังไงปัญหาอย่างไร
ครับ
มีทั้งภาคปฏิบัตินะครับภาคทฤษฎีเราก็เพื่อให้ท่านมีพื้นความรู้
อืม ครับ
แต่หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรของผู้บริหารเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาคนที่เขา มีประสบการณ์มาถ่ายทอด
อืม
มาครับถ่ายทอด
แล้วหลังจากนั้นประกันภัยพอกลุ่มนี้แล้วก็จะมีประกันภัยในมิติใหม่
ครับ
อือฮึ
มิติใหม่คือมิติของเทคโนโลยี
อืมอืม
นวัตกรรมนะ
ซึ่งบล็อกเชนเกี่ยวข้องยังไงกับประกันภัยคริปโตเคอเรนซีกับประกันภัยเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ
อืม อืม
digital insurance เป็นยังไง
อืม
อือฮึ
กฎกติกาแนวทางการกำกับดูแลของประกันภัยในยุคดิจิทัลทำอย่างไร
ครับ โอ
อืม้
นะครับซึ่งเราดูแล้ววิทยากรในเมืองไทยอาจจะไม่พอ
ครับ
ค่ะ
เราก็ประสานงานเชิญวิทยากรผู้รู้จากต่างประเทศ
อืม
อืม
มาบรรยายให้ฟัง
ครับ
อืม
นะครับอันนี้เราก็จะคลุกแล้วก็เราก็จะมีโหมดเกี่ยวกับเรื่องของ leadership
ครับ
ค่ะ
ก็จะนำเอาผู้ที่มีประสบการณ์มาถ่ายทอดให้ฟังว่าโอเคการพัฒนาภาวะการเป็นผู้นำ
อือฮึ
ครับ
จะเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
แล้วก็นั้นหลังจากนั้นก็มีเรื่องของธรรมาภิบาล ก็จะพูดในแง่ของ
อืม
การนำเอาหลักธรรมาภิบาลมาใช้
ครับ
ทั้งในระบบของประกันภัยหรือเกี่ยวข้องกับธุรกิจ
ครับ
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะให้ผู้ที่เข้ามาศึกษาอบรมเนี่ย
ครับ
เขาทราบจุดก่อเกี่ยวคือเขาบางคนเขาอาจจะบอกว่าเอ๊ะประกันภัยไม่เห็นมีความสำคัญเลยแต่พอเข้ามาหลักสูตรนี้แล้วก็จะ
ครับ อืม
อืม
เห็นชัดเลยว่าจุดก่อเกี่ยวของประกันภัยกับธุรกิจของเขา
อืม
หรือ
มันแยกกันไม่ออก
แยกออกกันไม่ออกหรือจุดก่อเกี่ยวประกันภัยกับชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
หลังจากที่เข้ามาเรียนรู้หลักสูตรนี้เนี่ยเขาจะรู้เขาสามารถที่จะปรับใช้ได้
ครับ
อืม
เขาอาจจะไม่ใช่เข้ามาเขาอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าลำพังหลักสูตรการเรียนเนี่ย ระยะเวลาประมาณ5เดือนถึง6เดือนเนี่ยคงไม่สามารถที่จะพัฒนาให้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญได้แต่ท่านจะรู้เลยว่าโอเคถ้าท่านมีปัญหาท่านจะถามใครถ้า
อืม ครับ
อือฮึ
ท่านมีปัญหาท่านจะค้นอย่างไรนะครับ
อืม
ความรู้พื้นฐานที่จำเป็นที่ท่านจะใช้นำมาพัฒนาต่อยอด
ครับ
เป็นอย่างไรนะครับท่านจะรู้ทิศทางว่าท่านจะสามารถที่จะใช้ประโยชน์ จากระบบประกันภัยอย่างไรและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านจะมีความมั่นใจในการที่จะไปบอกคนอื่นว่า
อือฮึ
จริงๆแล้วระบบประกันภัยมีประโยชน์
เหมือนการเป็นผู้บริหารเนี่ยพอมานั่งดูปุ๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยการใช้ระบบประกันเนี่ยก็เป็นการลดความเสี่ยง
ใช่ครับ
ของการทำธุรกิจแบบหนึ่งเพราะบางครั้งเนี่ยการที่จะมุ่งสร้างผลกำไรเนี่ยแต่ลืมไปว่าถ้าเกิดมันเกิดความเสี่ยงมาเนี่ยมันก็คือเป็นผลอีกด้านหนึ่งที่หักลบกลบหนี้กันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ถูกต้องครับครับ
ค่ะ อย่าง
อันนี้ในหลักสูตรเนี่ยฮะท่านครับเห็นมีการทำเรื่องงานวิจัยผลงานวิจัยทำแบบ เป็นจริงเป็นจังในเรื่องเกี่ยวกับ ในหัวข้องานวิจัยเนี่ยที่เซตขึ้นมาแล้วให้ในแต่ละกลุ่มทำเนี่ยเป็นไงครับ
คือต้องเรียนว่าเรื่องของการวิจัยเนี่ยเรามองอย่างนี้ครับเรามองว่า ผู้ที่เราเชิญเข้ามาเนี่ย
ครับ
อือฮึ
เป็นผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์ที่หลากหลาย เวลาที่เขา มีมุมมองอะไรเนี่ยคือเขาประสบความสำเร็จ
อืม ครับ
ในธุรกิจของเขา
ค่ะ
ในงานในความรับผิดชอบคราวที่สิ่งที่เราทำเนี่ยเวลาเราจะกำหนดมาตรการต่างๆหรือเดินหน้าขับเคลื่อนเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับประกันภัยเนี่ยเราต้องการที่จะทราบ
ครับ ครับ
ถึง ภาพสะท้อนนะหรือ feedback เนี่ย
อือฮึ
ว่าจากคนที่อยู่ในกลุ่มที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยเขาคิดยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีการ
อืม
เลือก
ครับ
หัวข้อโดยหัวข้อต่างๆเนี่ยที่เรามาทำ รายงานกลุ่มเนี่ยหรือ group project เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราได้มาจากการทำแบบสอบถาม
อืม
อืม
จากทั้งภาคธุรกิจและประชาชน
อือฮึ
เราไปถามว่าโอเคเรื่องเกี่ยวกับประกันภัยเนี่ยคุณสนใจอะไร
อืม
โอ้มีการ survey มาก่อน
คุณคิดว่า survey มาก่อนเลย ว่ามีอะไร มีหัวข้ออะไรที่คุณสนใจ
ครับ
หรือจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาธุรกิจประกันภัยหรือจะเป็นประโยชน์ในการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนแล้วเราก็
ครับ
survey ไป
อืม
แล้วเราก็ กลับมา
ตก
ได้น่าจะประมาณ100หัวข้อ
ก็ตกผลึกว่าอันไหนที่มันเป็นค่ะ
ตกผลึกว่า100 หัวข้อ 100หัวข้อเสร็จแล้วเราก็เอาหัวข้อเนี่ย ที่100หัวข้อเนี่ยมาเราประชุมกันแล้วเรามา grouping
ครับ
นะครับจนกระทั่งได้มาประมาณ7หัวข้อ
Best
โอ้
อือฮึ the best practice
เพื่อหัวข้อ
เหมือนสอบเข้ามหาลัยเลยนะ
ทุกหัวข้อเนี่ย เนื่องจากว่าเราของเราเนี่ยมี
<laughs> ครับ
นักศึกษาประมาณ90กว่าคน
ครับ
ค่ะ
เราจะแบ่งประมาณ7กลุ่ม
โอ
อืม
ในการ group study เพราะฉะนั้นเราก็ได้7หัวข้อ
้
ค่ะ
ครับ
7หัวข้อเนี่ยจะเป็นหัวข้อที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์
ค่ะ
อืม
จะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของ การพัฒนา
ครับ
การจะไปต่อยอดการจะกำกับดูแล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกำกับดูแลหรือเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์
อือฮึ
ครับ
ประกันภัยให้เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างไร
อืม
หรือจากการจะคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประกันภัย
อืม
อือฮึ
นะฮะของประชาชนโดยด้วยระบบประกันภัยเนี่ยอย่างไรเพราะฉะนั้นเราก็นำเอา
ครับ
ปรับ grouping และแบ่งเป็น7หัวข้อหลักๆเป็นแนวแต่ทุกหัวข้อเนี่ยเป็นหัวข้อเกี่ยวกับประกันภัย
ครับ อืม
ค่ะ
ที่เหมือนกับ survey มาแล้วเนี่ยเป็นหัวข้อที่เหมือน
ที่น่าสนใจ
ที่แบบเป็น
อืม
item ที่บทตอบโจทย์
ใช่
ก็
ได้เลย
ครับแต่
น่าจะเป็นภารกิจที่ทางคปภเองก็อาจจะต้องเอาผลงานจากการวิจัยนี้ไป
ฮะ ใช่ฮะ
ถูกต้องครับ
ใช้ต่อยอด
ครับ
ครับ
ถูกไหมคะ
ซึ่งก็เป็นงานวิจัยเนี่ย
อะฮะ
ครับ
ที่ได้ออกเนี่ยมาในแต่ละสัปดาห์แล้ว
อืม
ถูกต้องครับ
ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นเนื้อหาเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์
อืม ค่ะ
ถูกต้องครับ
นะครับ
แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องตัว innovation หรือว่ายุคนี้เป็นยุคดิจิทัลนะคะพี่เด่นจะ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
เห็นว่า
เห็น
วันเนี้ยเราสามารถทำธุรกรรมทางมือถือได้หมด
ใช่ฮะ
ในการโอนเงินแบงก์หรือทำอะไร
การใช่
ล่าสุดนี่ลูกชายสอนแม่เองนะคะบอกว่าเข้าไปดูได้เลยเนี่ยสมมุติเราดูบัตรเครดิตว่าวันเดือนนี้จะต้องจ่ายวันที่เท่าไหร่
อืมอืมอืม
ให้ดู
ครับ
record หมดเลยว่าย้อนหลังเลยว่าเรามี
มี statement ในแอปมือถือ
ใช่
M-Mobile
วันนี้ประกันภัยก็เหมือนกัน
ถูกต้องครับใช่
ใช่ไหมคะว่าจะมีไอ้ตัวเรื่องของนวัตกรรมการใช้เทคโนโลยีทางด้านของ การสื่อสาร
ก็คือถ้าจะขยายความนี่ก็คือว่า
มาช่วย อือฮึ ค่ะ
ระบบเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามา
ครับ
ค่ะ
หลายอย่าง
อือฮึ
คือระบบเทคโนโลยีเนี่ยประการแรกคือเข้ามาเพื่อที่จะ ทำให้
อืม
ผลิตภัณฑ์ประกันภัยเนี่ย ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน
ค่ะ
ครับ
คือนำเอาผลิตภัณฑ์ประกันภัยเนี่ยหรือการให้บริการประกันภัยเนี่ยมาเชื่อมต่อ
ครับ
กับเทคโนโลยีเพื่อจะ เข้าถึงผู้บริโภค
อืม ครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่น
อือฮึ
ขณะนี้เนี่ยมันเป็น ยุคที่เราตื่นตัวเรื่องของสุขภาพ
ครับ
งั้นอย่างเราเนี่ยเราจะ
อือฮึ
อยากจะมีสุขภาพดี
ค่ะ
ครับ
เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้เรา การมีสุขภาพดีของเราการประพฤติตัวในการออกกำลังกายสามารถที่จะเป็นประโยชน์ในการทำประกันของเรา
อืม ครับ
อืม
ก็คือเอาพฤติกรรมของเราเนี่ยไปเชื่อมต่อทำให้เรามีสิทธิประโยชน์จากระบบประกันภัยที่เราทำได้
ครับ อืม
ก็เป็นที่มาของการที่นำเอาเครื่องมือที่เรียกว่า wearable device
ครับ
ที่เราผูกเนี่ยอาจจะเป็น
อืม
Fitbit หรืออาจจะเป็น Garmin
ครับ
อือฮึ
แล้วทำให้สามารถที่จะไปเชื่อมต่อแล้วสามารถที่เป็นประโยชน์คือลดเบี้ยประกันภัย
อืม
อืม
หรือสามารถได้รับสิทธิประโยชน์จากการที่เราไปเป็นเข้าเป็น
เหมือนคุณทำดี
ซื้อผลิตภัณฑ์ประกันภัย
จากเก็บการเก็บ Data ข้อมูล
คุณทำดี
ถูกต้อง
ส่วนตัวบุคคล
เพื่อตัวเอง
ค่ะ
แถมได้ลดเงินด้วย
อืมก็คล้ายๆเหมือนรถยนต์ถ้าปีนี้ไม่มีการเคลมเลย
เงี้ย ถูกต้อง
ปีหน้าดอกเบี้ยลด
<laughs>
อัน
ขึ้น
อืม
นี้นี่คือ
ใช่ไหมคะ
เขาจะมีตัวข้อมูล
โอ้แล้วมันข้อมูล real time ด้วยเพราะ
อืม เดี๋ยวนี้มัน
real time เลย
ว่า
เทคโนโลยีไปไกลค่ะ
แล้ว
อืม
สามารถ
ก็อีกอันหนึ่งก็คือยกตัวอย่างเช่นในการที่จะให้คนกลางประกันภัยนำผลิตภัณฑ์ประกันภัย
ครับ
ไปเสนอต่อผู้บริโภคหรือประชาชน
อือฮึ อืม
อืมครับ
เนี่ยแต่ก่อนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเวลาตัวแทนประกันชีวิตไปหาเราเนี่ยบางทีมีแฟ้มพกแฟ้มมา
ค่ะ
โอ้โห
เยอะแยะหมดใช่ไหม
เอกสารเต็มเลยฮะ
อืม
แล้วเวลาจะอธิบายเราต้องไปดูรูปภาพต้องเปิดแฟ้มเอกสารเยอะแยะหมดเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาไป iPad เครื่องเดียว
อืม
แล้วเขาก็ทุกอย่าง
เปิด
จิ้มดูหมด
ครับ
ทุกอย่างอยู่ในนั้น
นะกดดูหมดทุกอย่างอยู่นั้นหมด
ค่ะใช่ใช่
อืม
สามารถอธิบายสามารถที่จะใช้ระบบคำนวณเบี้ยประกันภัย
อืม
ชัดเจน
เลือกแบบนี้
ครับ
นะครับเลือกแบบนี้
ไม่เอาแบบนี้อ่าฮะ
นะแล้วถ้าเกิดทำพูดง่ายๆว่าทำธุรกรรมดูข้อมูลอะไรเรียบร้อยตัดสินใจ
ค่ะ เพิ่ม เพิ่ม อือฮึ
สามารถที่จะทำประกันได้เลย
ตัดสินใจตรงนั้นเลย
ตรงนั้น
อืม
แล้วเซ็นตรงนั้นเลยไหมคะเซ็นด้วย
ได้เลย เซ็นได้เดี๋ยวนี้ก็มีเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ได้
เดินใช่ใช่
ครับผม
นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ขณะนี้มันมีความสะดวกรวดเร็วทั้งในแง่ของ
อืม
การที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ประกันภัยนั้นตอบโจทย์
ค่ะ
ครับ
ต่อผู้บริโภค
ครับ
อืม
การที่จะทำให้ผู้บริโภคสามารถที่จะเข้าถึงระบบประกันภัย
ค่ะ ค่ะ
การที่อำนวยความสะดวกให้กับคนกลางประกันภัย
อือฮึ
ในการที่จะนำผลิตภัณฑ์ประกันภัยไปสู่ประชาชน
ค่ะ
ครับ
และที่สุดท้ายเลยการอำนวยความสะดวกเวลาที่เขาต้องการจะเคลมประกัน
อืม
ครับ
ก็สามารถจะเคลมประกันแล้วก็จ่ายเงินโดยระบบออนไลน์ได้เช่นกัน
คือดึงเอามาเนี่ยอำนวยความสะดวกไม่พอยังลดต้นทุนของบริษัทประกันด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานซ้ำซ้อน
อือฮึ
พี่ไก่ฮะขออนุญาตถามนิดนึงใน GP เนี่ยในรุ่นที่ผ่านมาเพิ่งจบไปคือรุ่นที่ 7เห็นบอกมีการประกวดแล้วได้รางวัลดีเด่น
ครับ ใช่ครับ
พอจะเล่านำผลงานเนี่ยมาประกวดกันด้วยนะครับ
นำผลงานไปประกวด อือฮึ ค่ะ
ใช่ครับ
พอที่จะสรุปย่อๆเนี่ยว่า ผลงานเนี่ยที่อุตสาห์คัดเลือกขึ้นมาเนี่ยเหลือ7ยอดขุนพล
อือฮึ
นะครับแล้วยังมาคัดเป็นรางวัลอีกนะครับมี
ผลงานที่น่าสนใจนะฮะที่เราดูแล้วคราวนี้ต้องเรียนว่าในการทำ
อะไรบ้างครับ
GP เนี่ย
ครับ
เรามี
ค่ะ
อาจารย์ที่ปรึกษาซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยแต่ละกลุ่มก็จะประกอบด้วย
อืม
ครับ
ผู้บริหารที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญของสำนักงานคปภ.
ค่ะ
ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับและก็อีกส่วนหนึ่งคือเป็นอาจารย์
อือฮึ
จากทางด้านของอาจารย์สถาบันการศึกษาซึ่งมีความ
อืมครับ
อ๋อ
เชี่ยวชาญทางด้านประกันภัย
คือโดยตรงใน
อือฮึ
แล้วก็อาจจะมีภาคธุรกิจจากสมาคมเข้ามา
GP นั้น ครับ
อือฮึ
ช่วยกันนะครับ
อืม
เราก็ได้คัด
ครับ
พอคัดเนี่ยคือตอนแรกเลยเนี่ยเราก็จะให้อาจารย์ที่ปรึกษาของแต่ละกลุ่มเนี่ยให้คะแนน
ครับ
อือฮึ
นะให้คะแนนเขาก็จะให้คะแนนซึ่งแน่นอนที่สุดอาจารย์แต่ละกลุ่มกลุ่มหนึ่งจะมีอาจารย์ประมาณ4คนเนี่ยนะก็จะให้คะแนนของกลุ่มแต่ละกลุ่มจะหลากหลายกัน
ครับ
อืม
แล้วนี่เราก็ให้คะแนนเขาก็จะได้คะแนนโอเคเกรดผ่านของเขา
ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ย
อืม
เพื่อที่จะมาชิงว่าใน7กลุ่มเนี่ยกลุ่มไหนจะได้รางวัลเนี่ยเรา
อือฮึ
อืม
ต้องให้อาจารย์ทุกกลุ่ม มาประชุมร่วมกันโดยผมเป็นประธาน
อือฮึ
แล้วก็มาดีเบตกันเพราะว่าคะแนนแต่ละคะแนนเช่นกลุ่มหนึ่งเขาอาจจะให้คะแนนของเขาเยอะ
อืม
ครับ
เขาคือพูดง่ายอาจารย์บางคนเนี่ย ปล่อยเกรด
ครับอ๋อ
ค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์บางคนเกรดโหด
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มการให้คะแนนก็จะไม่เหมือนกันเราก็ต้องวางหลักแล้วก็เอาทุกกลุ่มเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาเชิญทุกคนมาประชุมร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาดีเบตกัน
อืม
ว่าท่านเห็นว่า paper เนี่ย
อือฮึ
ของใครดีที่สุด
โอ้
ค่ะ
ถ้าสมมติอาจารย์กลุ่มเขาบอกว่า paper ของฉันกลุ่มฉันที่ฉันดูแลอยู่ดีที่สุดก็ต้องดีเบตอาจารย์อีกคนบอกไม่ใช่ paper ของอีกคนหนึ่งนะที่ผมดูแลอยู่
พอนักเรียนทำเสร็จนี่อาจารย์ที่ปรึกษานี่เหนื่อยกว่าต้องมาถกกัน
ดีกว่า ต้องมาถกกันต้องมาถกกัน และสุดท้ายต้องมาโหวตกัน
อืม
ครับ
นะครับในที่สุดเนี่ยจากการโหวตเนี่ยเราก็ได้ กลุ่ม GP5
ครับ
นะครับซึ่งทำเรื่องของการประกันภัยในยุค
อืม
Digital Disruption
Digital Disruption
อืม
ซึ่งเขาใช้กรณีศึกษา
อืม
ประกันภัยการเดินทาง
เมื่อกี้กำลังว่าจะถามอันนี้อยู่เลยเพราะว่าวันนี้เรื่องของการท่องเที่ยวและการเดินทางเนี่ยมันกลายเป็นว่าวันนี้โลกไร้พรมแดน
อืม ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะต้องฟังท่าน
คือที่เขาน่าสนใจก็คือหนึ่งเขาใช้เทคโนโลยี
สรุปให้ฟัง
ครับ
ค่ะ
ในการที่จะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยให้ตอบโจทย์
อืม
ครับ
ประชาชน ประการที่สองเขาแนะนำ
ค่ะ
อืม
regulator ว่าควรจะต้องทำอะไร
อืม
อืม
ประการที่สามเขาแนะนำประชาชนว่าควรจะต้องอะไรบ้างเนี่ยคือ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการประกัน
เขามองหลายมิติ
คือมุมมองข้อเสนอแนะคือพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมีข้อเสนอแนะตบท้าย
ถูกต้อง แล้วเขามีรูปแบบ
อืม
ครับ
ของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
อืม
ประกันภัยโดยอาศัยเทคโนโลยี ซึ่งเขาหยิบยกให้เราสามารถเห็นภาพก็คือประกันภัยการเดินทาง
ครับผม
อืม
อันนี้คือกลุ่มที่ได้ผลงานดี่เด่น
ที ได้ผลงานดี
ใช่ครับ
นี่จากที่ท่านพูดมาเนี่ยขออนุญาตถามประเด็นคำถามเด็ดเลยหลักสูตรนี้เรียนฟรีไหมครับหรือเสียตังค์ครับ
อ๋อ คือหลักสูตรนี้ต้องเรียนนะฮะ คือหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรที่ทางสำนักงานคปภ.เนี่ย
ครับ
สนับสนุนเรื่องอาจจะเป็นท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในค่าเล่าเรียน
ครับ
มีเบรก
ค่ะ
มี การดูงานในประเทศ
ครับ
ตรงนี้เป็นภาระของสำนักงานคปภ.
อืม
สิ่งที่ท่านจะต้อง
ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายคือค่าใช้จ่ายในการเดินทางดูงานต่างประเทศ
อ๋อ
อืม
ครับ
นะครับซึ่งเราจะให้ท่านดีลโดยตรง
ครับ
กับทาง
บริษัท
บริษัทที่เขาจะมา
อือฮึ
รับในการเรื่องของ รถ การเดินทาง
ค่ะ
อืม
จัดเรื่องของอาหารต่างๆเนี่ย
อืม
ซึ่งก็เป็นส่วนของบริษัท
อือฮึ
ทัวร์หรือมา
ถูกอันนี้
อาจจะคุยกับ
คุย
จะ
นักศึกษา
กับนักศึกษา
อาจ
ค่ะ
เอง
จะตรงกับนักศึกษาเลยแต่ว่าเราอยากจะให้นักศึกษานั้นได้ไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศเพราะว่า
ครับ อืม
เราจะให้นักศึกษายกตัวอย่างเช่นเราจะไปดูหน่วยงานระหว่างประเทศด้านประกันภัย
ครับ
หรือบริษัทประกันภัยใหญ่ๆของต่างประเทศซึ่งเขาจะเปิดออฟฟิศให้ดู
อืม
อืม
แล้วก็ต้องเรียนว่า เรื่องของประกันภัย เป็นเรื่องสากลเป็น
ครับ
อืม
เรื่องระหว่างประเทศเพราะฉะนั้น ระบบประกันภัยเนี่ยที่บ้านเราเอามาเนี่ย ที่เจริญพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็มีที่มามาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
การที่เราไปดูระบบประเทศที่มีระบบประกันภัยที่มีการพัฒนา
ครับ
หรือมีแลบ ที่มีความทันสมัยเนี่ยก็จะสามารถที่จะทำให้เรามีความรู้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพิ่มขึ้นไปเห็นภาพ จากที่เรามาศึกษาในประเทศ
ครับ
ในอาจจะเป็นภาคทฤษฎีเราไปเห็นของจริงว่าเป็นยังไงสามารถที่จะ
ครับ
มาเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ
มาต่อยอดนะครับพัฒนา
ค่ะ
ธุรกิจของท่านหรือนำเอาระบบประกันภัยมาช่วยในการพัฒนาธุรกิจในสิ่งที่
อืม
ครับ
นักศึกษาแต่ละคนเขามีความรับผิดชอบอยู่
โดยเฉพาะปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องประกันเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ไกลตัวแล้วก็โดยวันนี้นะคะในเรื่องการออมเงินคนก็จะให้ความสำคัญตรงนี้กลับกลายเป็นว่าธนาคารอาจจะเรื่องของการออมเงินแทบจะน้อยมากเพราะว่าการประกันนี่เหมือนกับการออมเงินตลอดชีวิตแล้วก็ดูแลคุ้มครองให้กับเราเรื่องในเรื่องต่างๆค่ะ
ครับผม อืม จนแบบ แล้วจะบอกว่าจนแบบสิ้นอายุไข
อาจจะลมหายใจสุดท้ายค่ะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ฮะ
ก็ยังตกไปสู่ลูกหลานอีก
ครับผม
ค่ะ
คือท่านครับอยากจะให้ท่านฝากทิ้งท้ายนะครับ ในผลงานของต้องใช้บอกผลงานของวิทยาการประกันภัยระดับสูง
ค่ะ
ของคปคในการกำกับของท่านนะฮะ
ครับก็ต้องเรียนว่า สำนักงานคปภ.นั้นห่วงใย พี่น้องประชาชนแล้วก็จะทำยังไง
ครับ
ให้ระบบประกันภัยเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปถึงพี่น้องประชาชนและมีประโยชน์อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกความเห็น
อือฮึ
นะครับทุกความ ใส่ใจนะครับของ
ครับ
พี่น้องประชาชนต่อระบบประกันภัยเนี่ยคือสิ่งที่เราคำนึงถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของ
ครับ
อืม
ประชาชนขณะเดียวกันเราก็ต้องการจะให้ เราสามารถที่จะปรับปรุง
ค่ะ
ระบบในการกำกับดูแล เรื่องของประกันภัยให้มันดีขึ้นจึงทำให้เรามีเรื่องของสถาบันวิทยาการประกันภัยระดับสูงซึ่งก็มีเรื่องของงานวิจัยที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีเรื่องของหลักสูตรของวปส.
อืม ค่ะ อือฮึ
ซึ่งเราเชิญ เหมือนกับเป็นผู้ที่ มีความรู้และประสบการณ์
ครับ
ค่ะ
เราเลือกเฟ้นมาเพื่อที่จะมาเข้าหลักสูตรเราไม่ใช่ว่าเราไปถ่ายทอดให้เขาอย่างเดียวแ
อือฮึ
อืม
ต่เขาก็จะต้องมีการไม่ใช่เราเขาเทคอย่างเดียวแ
อืม อืม
ครับ
ต่เขาต้องกิฟให้กับ ระบบประกันภัยก็
ค่ะ
ครับ
คือเขาก็จะมีการจัดกลุ่มแล้วก็ทำเรื่องของ
อือฮึ
Group project แล้วก็ในโปรเจกต์นั้นก็จะมีหัวข้อต่างๆ
อืม ครับ
อืม
ซึ่งเราก็จะนำเอาสิ่งที่ได้รับจากการถก
ค่ะ
มาต่อยอด
แถลงมาต่อยอด
อืม
ครับ
ทำการพัฒนาระบบประกันภัย
ค่ะ
ครับ
นะครับให้เกิดประสิทธิภาพและสุดท้ายที่สุดเนี่ยคนที่ได้รับประโยชน์คือพี่น้องประชาชน
อือฮึ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือส่วนดีๆนะครับแล้วก็เป็นสีสันของวงการประกันภัยนะครับของภกพที่ทำให้วงการประกันภัยเนี่ยมีดอกไม้ท
อือี่ฮึ
สวยงามขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ค่ะ
นะครับวันนี้ทางรายการขอขอบคุณท่านเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับท่านดร.สุทธิพลทวีชัยการครับผม
ครับสวัสดีครับคุณ
ค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่ก้อยครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
แล้ว
ครับ
สวัสดี
ผม
สวัสดีครับ
ค่ะ
ดร.เด่นชัยนะครับพี่ก้อยฐานิยาพงศิริแล้วก็ท่านดร.สุทธิพลทวีชัยการขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ